ลูกนะคะ เห็นไม่ชัดค่ะ ตรงนี้2ตัว ตรงนั้น3ตัว1ตัว2ตัว3ตัวค่ะ และทีเนี้ยแม่อ้อมละสิดันวางของไม่ดีเนี่ย3ตัวแล้วค่ะโผล่ขึ้นมาเพราะฝนมันตกค่ะ เลี้ยงลูกดีๆนะ อาหารเปียกไม่มีเดี๋ยวก่อน เห็นยังไม่ชัดนะคะ เพราะมันมืด เดี๋ยวก่อนนะคะ จะลองขยายดูว่าจะเห็นชัดไหม แต่เด็กมันก็กลัวค่ะ ก็แก๊กก็แก๊กไม่ได้เลย กลัว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ มืดเกิน นี่ค่ะ เพราะว่าข้างหน้าฝนมันตกไง ดีแล้วแหละ รู้จักขึ้นมา แต่ทีเนี้ยวางตะกร้าไว้ไม่ดีเนี่ยสิ ทำไงดีเนี่ย มีแต่กล่อง ถ้ามันปีนเข้าไปได้ก็โอเคอยู่ ถ้ามันปีนเข้าไปนอนในกล่องได้ก็โอเคอยู่ ซ่อนตัวอยู่ในกล่อง โอเคค่ะ เยอะค่ะ จะกินอาหารเปียก แม่ นางเปอะหนึ่งอยู่นู่น จะกินอาหารเปียกมานั่งเฝ้าแล้วไอ้เนี่ยนะยี่ห้อเนี้ยมันไม่ชอบนะ มันชอบกินจริงๆก็คือชอบกินแม็กซิม่า ชอบกินแม็กซิม่า ดีรู้จักเอาลูกขึ้นมาหลบข้างบนนะนางเปิดฝนฟ้าตกเนี่ย ฮะ มองลูกตลอดค่ะ มันมองลูกมันตลอดค่ะ ห่วงลูก กินไปมีแค่ไหนกินแค่นั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาก่อนเลย เดี๋ยวแวะซื้อให้ โอเคป่ะ อ้าว ไปไหนแล้วนางเปิด มันแค่3ตัวเขาไม่ใช่4ตัว มองไม่เห็นหรอก ดีมาลูกมาซ่อน เดี๋ยวแม่อ้อมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตะกร้าไปไว้ข้างในดีไหม แต่จะเข้าไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้ค่ะ แถวนี้คนมันเดี๋ยวมันหาว่าเราปีนเยอะๆ เราต้องดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้แม่อ้อมยังไม่ปีนเข้าไปนะ เพราะเพิ่งจะปีนเข้าไปหมาดๆ เดี๋ยวต้องรอดูสักวันสองวันก่อนเขาว่าอ้อมแม่อ้อมจะเอายังไง เดี๋ยวแม่อ้อมค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันนั่งแป้นแลนตัวหนึ่งชัดๆเลยคือสีเปอะค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ นะเดินละเดินเดิน อ่ะเอา เอาเล็กมากเบบีมากเลย เอา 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 ไปดูลูกนู่น เห็นไหมลูกจะปีนอีกแล้วน่ะ ไปแล้วค่ะ เอา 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 จะหล่น เอา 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 นางเปิดลูกหล่นแล้ว เอา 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 มองไม่เห็นหรอกค่ะ กล้องมันจะมองไม่เห็นมันไกลมาก มันก็เล่นตัวนะ มันจะกินอาหารเปียก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อให้ กลับแล้ว กินอาหารเม็ดไปก่อน อย่าเรื่องมากนางเปิด